ด้านไทยสมายบัสประสานความร่วมมือกับบริษัทขนส่งจำกัดเพิ่มความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนจัดจุดจอดรับส่งรถเมล์พลังงานไฟฟ้าภายในบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหรือหมอชิตสองเพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างรถโดยสารทางไกลและระบบขนส่งเมืองได้อย่างไร้รอยต่อค่ะ นางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายบัสจำกัดเปิดเผยว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยให้เกิดความสะดวกสบายความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชนที่ต้องการเดินทางเป็นอย่างมากค่ะโดย TSB จะนำรถเมล์เข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่จุดพักคอยรถเมล์บริเวณข้างเสาธงอาคารสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหรือหมอชิตสองตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปซึ่งจะช่วยให้ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางเข้าออกต่างจังหวัดสามารถลงใช้บริการต่อรถบขส.หรือรถเมล์ไฟฟ้าได้อย่างไร้รอยต่อค่ะโดยไม่ต้องเดินออกไปนอกสถานีที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือความไม่ปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการได้โดยรถเมล์ไฟฟ้าพลังงานสะอาดของ TSB ทั้งหมด แปด เส้นทางจะหมุนเวียนเข้ารับผู้โดยสารที่ป้ายรถเมล์ดังกล่าวตลอดทั้งวันได้แก่สาย สอง สี่สิบแปด หรือสาย หนึ่งสองสอง แฮปปี้แลนด์สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรสาย สาม สี่สิบห้า หรือสาย เจ็ดสิบเจ็ด พระรามสาม สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรสาย สี่ สี่สิบเก้า หรือสาย หนึ่งเจ็ดศูนย์ บรมราชชนนีสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรสาย สอง สิบหก หรือสาย หนึ่งศูนย์สี่ ท่าเรือปากเกร็ดสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรสาย หนึ่งหก หรือสาย ห้าสอง ท่าเรือปากเกร็ดสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรสาย หนึ่ง ห้าสิบหก หรือสาย ห้าหนึ่งเจ็ด เอ็กซ์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสาย สี่ ยี่สิบเก้า อี หรือสาย ห้าสองเก้า อี แสมดำสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรทางด่วนสาย เอส หก หรือสาย ห้าห้าห้า สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิทางด่วน ทั้งนี้ความร่วมมือระหว่างบขส.กับไทยสมายบัสในการจัดจุดจอดนำรถ อี วี เข้ารับส่งภายในสถานีหมอชิตสองเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาสถานีขนส่งให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่ปลอดภัยและทันสมัยและเชื่อมต่อการเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะซึ่งจะช่วยลดปัญหามลพิษไปจนถึงการรอรถริมถนนและป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพที่อาจจะเข้ามาฉวยโอกาสหลอกลวงผู้โดยสารบริเวณรอบนอกสถานีได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ